บรรดาลูกๆทั้งหลายเนี่ยจงฟังไว้ พ่อแม่เนี่ยคือพระองค์แรกในบ้านนะ และความกตัญญูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของแพงๆมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดอันไพเราะนะ แต่มันอยู่ที่เรานั้น การไม่ปล่อยพ่อแม่เนี่ยให้เขาเหงาต่างหาก ไม่ปล่อยให้พ่อแม่นั้นต้องเฝ้ารอรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ โดยที่เรานั้นเป็นลูกไม่เคยไปหาท่านเลย การดูแลพ่อแม่ในวันนี้ คือการต่อหัวใจของเราเองนะ เพราะแรงอวยพรจากพ่อแม่นี่แหละจะผลักดันชีวิตให้เราก้าวถึงที่ที่เรานั้นคิดว่าเราไปไม่ถึงแต่จริงๆแล้วเรานั้นไปถึงนะ พรจากพ่อแม่นั้นผลักดันเราได้ ใครจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ช่างแต่ในสายตาของพ่อแม่นั้น มันคือความรักทั้งหมดที่ท่านนั้นมีให้กับลูกเสมอนะ ฉะนั้นจงกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เรานั้นจะชนะได้ทั้งชีวิตเลยนะคุณโยม ฟังแล้วนำไปปฏิบัติบรรดาลูกๆเจริญพร